สวัสดีค่ะ นี่ก็มาลุ้นซิว่าเป็นอะไรเอ่ย ส่งถึงบ้านนานๆนะ รถนิ่มสิมาบ้านเฮานะคะ <laughs> มาจากทางไหนอันนี้ มุกดาหารบ่
ครับ
มามุกอ้อมมาทางนี้
พอดีเขาไปแก่งนางก่อน
อ๋อ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ มาถึงแล้วเนอะ เดี๋ยวมาลุ้นกัน ไวเร็วขนาดเลย <laughs> กับพี่เจเจ อันนี้แข็ง อ๋อ แข็งกับเย็นนี่คนละอัน หนูบอกวิอย่าส่งแข็งนะผักอ่ะ อ๋อ ส่งเย็นมันจะไม่แข็ง อันนี้ส่งแข็งเนาะ มีของยายลำไพด้วย ขนมพีเจเจฝากมา
ขนมเป็นปกติ
ขนมห่อ
เอาไปห่อนี่เนาะ